ตอนนี้มีขายอะไรบ้างแล้วครับ
กล้วยตะไคร้ข่าน้ำอ้อยครับมีรายได้ก็ เข้าเกือบทุกวันอันนี้ก็อ้อยสุพรรณ50ครับเมื่อวานก็ขายได้300ก็ผมได้แรงจูงใจจากสวนของ
เป็นโอกาส
น้าอ้อมนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับต้นไม้ผมปลูกก็เอามาจากนู่นครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
คุณอ้อมนี่ทำก่อน
ครับ
คุณพี่ก็เลยทำตาม
ต้นแค่นี้เอง
อ๋อ
<laughs> ผมเอามา
ต้น แรกๆเล็กๆเลย
ครับ
ตอนนี้ชื่อสวน ตาต๋องนี่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอ้ป่ะ เข้าทางไหนครับเนี่ย
ครับ เอาทางนี้
อันนี้สวนตาต๋องป๋องแป้ง <laughs> ผสมผสาน โอ้นี่กล้วย
ครับเงินน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าสองข้างทางนี้ก็
ครับก็จะเป็นสมุนไพร
มีกล้วย โอ้เป็นสมุนไพรใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ต้นอะไร
อันนี้กระชาย
กระชาย
ครับ
โอ้
กระชายก็มีอ้อย
มีอ้อยมีข่า
มีมะละกอมี
มะม่วงก็มี
มะม่วง
<laughs>
ครับผสมผสานกันไป
ผสมผสานในกล้วยนี่อีก
ครับ
นี่จะได้ตัดเดือนหน้าเนาะ
ครับ
มันจะได้ตัดแล้ว แต่ว่าข้าวนี้งามมากๆเลยครับคุณพี่
ครับ คือผมจะเอาแกลบดำมาลง
จอง โอ้ นี่ใส่แกลบดำก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เอาแกลบดำมาใส่รถหนึ่ง แล้วเคลียร์
ครับ ตรงนี้หวานใช่ไหมครับ
ไม่ใช้สารเคมีนะผม
อ๋อนาดำเหรอครับอ๋อ
ก็หนึ่งไร่อ่ะเนี่ย1
เนี่ย
ไร่ 100,000
อู้งามมากเลย
1 ไร่ 100,000
ทึ่งเลยเนี่ยข้าวแบบต้นสูงมากเลย
อันนี้ข้าว สาม อะไรนะ105
มะลิ105
ข้าวเบาเริ่มท้องแล้ว
แต่นี้สองข้างทางนี้มีทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ครับสมุนไพร อันนี้ข่า
ครับ
นี่ก็ขมิ้น
อันนี้แกลบที่เอาลงนานี่ใช่ไหมครับ
ครับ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 
อ๋อแกลบดำ
ครับ
อู้นี่ตอนนี้ จะเริ่มออกรวงแล้วนะครับเนี่ย
เริ่ม ครับ
อู้ ดูสิครับ รอบๆก็มีกล้วยมีอ้อย ตรงกลางทำนา
ครับอันนี้ก็
แล้วแกลบดำเอามายังไงได้จากที่ไหนครับ
อ๋อให้รถเขาขนมาให้ครับ
รถเขาขนมาให้
รถรับ1,300 รถในครับรถ6
รถใหญ่แค่ไหนครับ
ล้อครับ
6 ล้อเขามาดำให้
ครับ ครับ
อ๋อ 1,300เดี๋ยวถ้าเผื่อใครได้จาก อยากได้แกลบดำเนี่ย โทรมาหาพี่ต๋องก็ได้เนาะให้ติดต่อให้ได้
ครับครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็ยางนา2 ปีครับ
โอ้2 ปีนี้ก็โตขนาดนี้แล้วนะ
ครับครับ
ลงเชื้อเห็ดยังครับ
เอ๊ะ เคยลงอยู่แต่มันยังไม่เห็น
เขาบอกว่าประมาณ3
ออก
ปี <laughs> มันเห็ดละโงกนะเห็นเขาลง3 ปี ดูสองข้างทางนี้คือ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีต้นยางนาทั้งสองข้างเลย
ครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้
อนาคตอุโมงค์ต้นไม้อย่างแน่นอน
ครับ
ตรงนี้กว้างเท่าไหร่ครับพี่ต๋อง
ว่างประมาณ 6-7 เมตรประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้6-7 เมตรเนาะ
ครับ
กว้างมากเลย
อันนี้ก็อ้อยสุพรรณ50ครับ
คั้นน้ำขายแล้ว
ครับครับครับ
ครับ
เมื่อวานก็ขายได้300
โอ้ได้ตั้ง300อ่ะ
ครับ
ทางนี้ล่ะครับมีอะไรเนาะ
ครับก็เหมือนกันสุพรรณ50
สุพรรณ50แล้วก็ที่ถึงตรงไหนนะครับ
ที่ยาวไปนู่น อันนี้พยุง7ปี
สวัสดีครับ
พยุง7 ปีครับ
อันนี้7 ปี
ครับ7 ปี
ครับ
แล้วก็มาดู
โอ้นี่ร่มรื่นมากเลย
ครับ
มีบ้านอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
โอ้ นี่บ้านเรียกว่าบ้านในสวนเนาะ
มาในสวน
ครับในสวนของแท้เลยครับเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยเนาะ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดครับ
โอ้นี่
ครับ
อะโวคาโด
ครับ
ครับ โตเลยนะนี่
ครับ ลูกหมากออกลูกเต็ม <laughs> ส่วนใหญ่ผมจะเอาไปแจกผู้สูงอายุ ที่กินหมากผมเอาไปแจก
หมากปลูกกี่ปีครับพี่ต๋อง
โอ้ก็ประมาณ7 ปี
7 ปีออกลูกเนาะ ออกลูกปีแรกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับครับ
อ๋อ
แล้วมันได้คลองไส้ไก่ตรงนี้มันช่วยได้เยอะ
โอ้ตรงนี้มีคลองไส้ไก่
ครับผมจะต่อท่อจากนู้น นั่นท่อตรงนั้น
อืม
อยากเปิดเราก็กดลง
ครับ มีน้ำหล่อเลี้ยง
ครับ
อะโวคาโดนี่ใบเขียวดีมากเลยแสดงว่าอุดมสมบูรณ์
ครับ ก็มันได้ความชุ่มชื้นจากน้ำตรงนี้ครับ
ได้น้ำจาก ได้ความชื้นจากของไส้ไก่ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เป็นคอกวัว
ครับ
ฟางก็อยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ครับ
ก็เลี้ยงไก่อยู่ไก่ไข่อยู่ 4-5 ตัว
ออกไข่ไหมครับ
แต่ก่อนอัดไข่ทุกวัน
ไข่ทุกวันเลย
ครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็ ไว้พักผ่อน
นี่ก็ปุ๋ยทำปุ๋ยหมัก
ตรงนี้เป็นบ่อกี่เมตรครับพี่ตอง
บ่อนี้ลึกประมาณ3 เมตร
อ๋อ น้ำใสมากเลยนะ
ครับก็
ครับ
ต่อไปก็เอาจากน้ำตรงนี้เลยใช้ ในการ
ตอนนี้เราขุดเองใช่ไหมครับ
คือให้เขาขุด
ครับ
แล้วเราขายดิน
คือจ้างเขาขุด
เราเอาดินขาย
อ๋อเราขายดินให้เขา
ครับรถละ
ไม่ต้องใช้เงิน
ครับ
คือเขา
รถละ20 บาท
อ๋อ คือตรงนี้ก็ไม่ได้ลงทุนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ๋อ ก็ให้เขาขุดให้
ครับนี่ต้นกาแฟครับ
ครึ่งค้าง ฮะ
นี่ต้นกาแฟ
อ๋อต้นนี้ต้นกาแฟ
ครับ
มีต้นกาแฟด้วยของโปรดผมเลยนะ
นี่ผักขะแยง
<laughs> ตอนนี้กำลังทำแปลงผัก
ครับ
จะปลูกอะไรครับพี่
ไม่ผมแบบทำดินไว้ก่อนว่าจะปลูกพวกผักชีพวกอะไรเลย
อ๋อตรงนั้นมีศาลากลางน้ำ
ครับ ครับ
ลงไปได้ไหมครับนั่นน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมไปดูทางนู้นนี่ก็เป็น
<laughs> น้ำขึ้นอ่ะ
ไปนู่นเลย ผักสาบก็มีตรงนั้น
อ๋อมีผักสาบด้วย อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ
ครับ ผมตีหนึ่งผมก็ลุกแล้วไม่รู้เป็นไรหรอก <laughs> มัน ต้องใช้ ไฟฉายส่อง เดิน
ครับ
อันนี้ตะเคียน
อ๋อนี่ต้นตะเคียน
ครับได้2 ต้น
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
ก็เกือบ5 ไร่นี่อินทผลัม
อินทผลัมก็มีนะเนี่ย
ออกลูก เพิ่งตัดหมด
อ๋อ
เป็น
กี่ปีครับได้กิน
ประมาณ5 ปี
ออกลูก ประมาณ5 ปี
พันอะไรพันบาหีอะไรเขาหรอ
เหลืองใช่ไหมครับ
สีแดงครับ
โอ้บะฮีแดงราคาดีด้วย
เป็น สีแดง นี่ผมปลูก มียางนามีสะเดาสลับ
ตรงนี้ข้างบ้านก็จะมียางนากับสะเดาสลับกัน
ครับ
ข้างในติดบ้านนี่เป็นยางนา
ครับครับ
ขยับออกมาสัก2 เมตรนี่เป็นสะเดา
ครับ
สะเดา พันธุ์อะไรนะครับพี่
สะเดาบ้านเรา
อ๋อสะเดาบ้านเราเลย
สะเดาพื้นบ้านเรา อันนี้เป็นกระท่อม
โอ้นี่ตรงนี้
ไว้พักผ่อน
ที่พักผ่อน
เข้าไปดูไหมครับ
ครับ เนี่ยข้างล่างเป็นน้ำโอ้บรรยากาศดีมากเลย
ครับ
โอ้เข้าท่าเนี่ยทำเองเหรอครับพี่
ครับ
โอ้ นี่อยู่บนน้ำ
ผมก็เขียน พ่อไม่มีอะไรให้มีแต่ต้นไม้ที่พ่อปลูก
เฮ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับพี่ตอง
ครับ อันนี้ฝรั่งหงเป่าสือ
ออกลูกแล้ว
ครับ
โอ้ตรงนี้ก็ ข้าวเหมือนกันเลย
ครับครับ
คือ งามมากเลยเนี่ยต้นสูงถ้าลงไปก็คงแบบถึงคอแล้วนะเนี่ย
ครับ
นี่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เนี่ยถึง คางแล้ว โอ้
นาดำ
ทำนาเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าตั้งใจทำนาจริงอย่างจริง
ครับ
จริงจัง ตรงนี้ก็ เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับเนี่ย
ครับ
สะเดากับ ยางนา
ผมลุกมาผมก็จับเล่น มันมีความสุขนะ
ครับ ได้สัมผัสกับต้นไม้มันมีความสุขใช่ไหมครับพี่
นี่6 ปี
ครับ
ทางภายนอกมัน7 ปี
ครับ โตหมดแล้วนี่ ตรงนี้แสดงว่าตั้งใจปลูกเลย
ครับ
ปลูกคู่กับสะเดาเลย
นี่ปลูกทีหลัง แซมไปเรื่อย
ครับ โอ้นี้โรงจอดรถ นี่น้ำมาจากไหนครับน้ำที่อยู่ใน
น้ำก็
นา
มาน้ำฝนครับ
โอ้ตรงนี้น้ำฝนใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อ น้ำดี
น้ำฝน อันนี้ก็ลึกประมาณ3 เมตรเหมือนกัน
ตรงนี้ก็ขายดินเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้เอาไปถม
ตรงที่ทำบ้านใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เพราะว่าปลูกต้นไม้แล้วจะได้ใช้ทำไมจะไม่ได้ใช้
ครับ
ก็ได้กิ่งมา ทำฟืน
ได้กิ่งมาทำฟืนแล้วเผาถ่านได้แล้วเนาะ
เผาถ่านก็ได้ ครับ ก็ในนี้ก็ประมาณ500 ต้นครับทั้งหมด
โอ้ทั้งหมด500ต้น
ครับ
แสดงว่าเป็นคนที่ชอบต้นไม้มากๆเลย
ครับ
ปลูกต้นไม้ตลอดโดยเฉพาะยางนา
อันนี้มะฮอก
อันนี้มะฮอกกานี โอ้สูงมากเลย
ผมชอบไม้แดง
มีไหมครับไม้แดง
นี่ไงครับ
อ๋อนี่ไม้แดง
ครับ
โอ้ทั้งแถวนี่คือไม้แดงหมดเลย
ครับ
แล้วคิดยังไงถึงได้มาปลูกป่าแบบนี้ครับพี่ต๋อง
คือมันผมแต่ก่อนผมดูไอ้ YouTube เนาะ
ครับ
พวกไอ้บานิวบาอะไรนี่ผมดู
ครับ
แล้วมันเป็นแรงจูงใจยังไงหรอ
ครับ
เคยลองทำดู ต้นแค่นี้ผมปลูก พอปลูกไปแต่ก่อนปลูกหน้าแล้งเนาะรดน้ำ พอมันเกิดได้สวยก็เลย ทยอยมาเรื่อยๆ อันนี้ผมปลูกทีหลังนี่ตัวนี้ครับ
เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรนะครับก่อนที่จะปลูก
ก็เป็นที่โล่งเป็นที่นาครับเป็น
อ๋อทำนาอย่างเดียว
น่าจะมียูคาตามคันนาเยอะมาก
ครับ
ผมก็เลยเอารถไถมา ดัน
เนี่ยมีไผ่
นี่พยุง พยุงก็สวย
โอ้ เนี่ยมีต้นไม้ล้อมรอบเลย
พยุงไม้แดง
หน้าแล้งเราก็อยู่ในนี้อย่างสบายเลยไม่ร้อนเลย
ครับ ไม่ร้อน
ครับ
ทำงานได้ทั้งวัน
อ๋อครับ
ไม้สัก
ผมชอบมากเลยต้นสักเนี่ยใบมันใหญ่ดี
นี่ก็ชม แต่ก่อนปลูกชมผมเอา ยางนามาเสริม
มันขึ้นได้แบบ <laughs> เป็นแถวสวยมากเลยครับ พี่ต๋องตอนนี้รายได้เนี่ยตอนนี้มีขายอะไรบ้างแล้วครับ
อ๋อก็มีกล้วยครับ
ด้วย
กล้วยตะไคร้ข่าน้ำอ้อยครับ
ครับ
ที่ขาย ก็มีรายได้ก็ เข้าเกือบทุกวัน
มีรายได้เกือบทุกวัน
เกือบทุกวัน
เอาจริงเลย มันดีกว่าการทำนาเพียงอย่างเดียวไหมครับพี่
โอ้ดีมากเลยผมว่า
ดีมากเลย
ทำนาก็แค่ปีละครั้งเอง
ครับ
ถ้าเราทำสวนเรา มีของกินตลอด คือลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโดยไม่สิ้นเปลือง
อืม ครับ
พอเราได้เนื้อมาไม่ต้องไปวิ่งไปซื้อ พวกอะไรข่าตะไคร้นี่เรามีของเรา
ครับ
ก็ถือว่าดีครับ
อยากกินปลาก็มีในบ่อครับ
ครับ
ตัวนี้ดีกว่าการทำนาเลย
ครับ
คิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกต้องใช่ไหมที่เปลี่ยนที่ทำนามาทำแบบนี้
ครับครับ
อืม
ก็ทำนา แค่1 ตารางเมตรมันไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ถ้าเราปลูกพวกข่าตะไคร้นี่เราขายได้เป็นเงิน
ในหนึ่งตารางเมตรนี่เราขายได้
ครับ
ครับ
นั่นก็มีความสุขด้วย
ครับที่สำคัญคือความสุขนี่แหละใช่ไหมพี่ตอง
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้สำคัญมากเลย เนี่ยมันทำให้บริบทตรงนี้อย่างน่าอยู่มากเลยอย่างทางเข้ามามันก็ร่มรื่นใช่ไหมครับพี่
ครับ
ดูสิทางเข้าบ้านเรานั่งตรงนั้นก็มีต้นไม้
ครับ
ไม่โดนแดด
ครับ
สบายสบายเลยตรงนี้อย่างหน้าร้อนนี่มีใครมาหลบไหมครับมาหลบร้อนอยู่นี่
ก็ไอช่วงโควิดก็ ลูกชายก็มาอยู่นี่เลย
<laughs> โอ้
ครับช่วงเป็นโควิดตอนนั้นนะ
ครับ ครับ ก็สามารถใช้ชีวิตอยู่นี่ได้ตลอดเลย
ครับ
เรียกว่าเป็นหลุมหลบภัยเลยเนาะครับ
ครับนี่ก็น้อยนาอะไรนะมาเคียบหนัง
มากเลยครับ
ผมกินเพิ่งหมด
อ๋อนี่เพิ่งหมดไป
หวาน ครับ
เนี่ยมีเรียกว่ามีทุกอย่างในสวนของเราเลย
ครับ
ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเนี่ยตรงนี้ทำเป
ไม้ประดับ็
นสวนดอกไม้ สวยๆตรงนี้
ไอตัวนี้ผมเคยโพสต์ขาย คนเชียงใหม่เขา มาสั่งซื้อเนี่ยไอ ตัวนี้เนี่ย
คุณนายตื่นสายนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อมีคนสั่งซื้อ
ครับ
โพสต์ขายใช่ไหม
ครับ
โอ้
กิโลละ100
กิโลละ100
ครับ
ตัดไปใช่ไหม
ครับ
โอ้ได้ขายด้วยนี่ดอกไม้ยังได้ขายเลยอ่ะ สุดยอดมากๆเลยเรียกว่าใช้ทุกตารางนิ้วให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเลยเนาะ
ครับ ครับ
ดีกว่าทำนาเพราะทำนาเราทำได้เพียงปีละครั้งใช่ไหมพี่ต๋อง
อืม ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต๋องมากๆนะครับที่พาชมสวนแล้วก็ได้ไอเดียแนวคิด
ครับ ครับ
จะไปต่อยอดทำเหมือนพี่ต๋องนี่แหละครับ ขอบคุณมากๆครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ Jaidee Channel ด้วยนะครับแล้วผมจะมาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ